อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮี อ่าสวัสดีครับ <laughs> หมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni นะครับ ก็ไม่ได้อัดมา อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตเช็คความพร้อมก่อนนะครับ เพราะว่าหมีก็ไม่อยากไป noob เอ่อให้คนอื่นเขาเสียใจนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าวันนี้มาวอนะครับ ก็เป็นวอวันเสาร์เป็นวอลิลิงนะครับ ก็วันนี้เจอกับกิวอันดับสองนะครับ การอันดับหนึ่งเจอกันก็เรียกว่าวันแดงเดือด ก็ในยกตัวอย่างก็แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลอย่างนั้นแหละครับ อารมณ์นั้นเลยนะครับ อ่าครับ ก็คือตอนนี้ธรรมกรก็อยู่ที่หนึ่งของ Aqua Leo นะครับ ส่วนเดวิลเนี่ยก็จะเป็นกิวอันดับสองนะครับของเซฟนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ากิวอันดับหนึ่งกับอันดับสองชนกันนะครับอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาต พูดถึงสมาชิกทีมก่อนเลยนะครับ ของ Kingdom หมีก่อนนะครับว่า Kingdom ศัตรูเนาะ อันอันนี้ถ้าเกิดหมีพูด ตกหล่นใครนี่ขอกราบขอโทษนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนมาใหม่เนี่ยหมีไม่รู้จักเยอะมาก อันนี้หมีขอพูดตัวตัวตัวเก่งเลยดีกว่า ตัวตัวแบกของแต่ละกิวก่อนเลยนะครับ อ่าเริ่มมาก็เอ่อกะเพราตับลิงนี่ใครวะ <laughs> ขอโทษนะ อ่ามิสเตอร์อาพลเลยครับ คุณพลนะ อันนี้เป็นซอสแมน เอ้ยดูอย่างนี้มันดู ซี พี มันดูยากว่ะ จริงๆอย่างนี้มันต้องไปแนะนำข้างนอกกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า ถ้ามันจริงๆ ถ้ามันกด battle เนี่ยมันจะเห็นหมดเลยเว้ย ทีนี้คือเดี๋ยวสงสัยหมีต้องไปดูอันดับอย่างนี้แทนแล้วล่ะครับ อ่า เรามาเริ่มที่ทามากอสก่อนเลยนะครับ อ่า เรามาพูดถึงคุณตัวเต็งโหคุณคุณรอนนี่ใครนะ ถือว่าโหดมากนะ ซี พี สองล้านเก้านี่คือตัวแบกเลยคนแรก วิทย์ใครก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อันนี้หมีก็ คุ้นคุ้นชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เอาเป็นว่าตัวแบกคนแรกเลยนะครับ เอาต่อไปคุณซีคอนนะครับ ตอนนี้คุณซีคอนรู้สึกจะเป็นหัวหน้ากิลแทนคุณม้าใหม่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้หมีไม่แน่ใจแล้วนะ แต่ว่าเอ่อคือปกติกิลธรรมก๊อตเนี่ยจะเป็นคุณซีคอนกับคุณม้าใหม่สองคนนะเขาจะสลับเป็นนะครับบางทีคุณซีคอนเป็นรองบ้าง ซึ่งคุณซีคอนเนี่ยก็ถ้าเกิดพูดตรงๆนะ ก็คือ rogue ที่โหดที่สุดในกิลแหละ เอาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมายันวันนี้เลยนะ ถ้าหมีจำไม่ผิดว่าชื่อคุณปุณนะ ถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะฮะอ่ะต่อไปนะครับก็วิสอ่าโบตุกหรือว่าตุกใบกะเพราอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นวิสอันดับสองอันดับสองนี่หมีให้อ่าตุกใบกะเพรากับแฮมแฮมสติ๊กนะสองคนนี้คือฝีมือจัดจ้านในเรื่องการต่อสู้กับคนมากครับ อ่าต่อไปนะครับ เราพูดถึงเอสเลยในกิลเลยนะที่เก่งที่สุดของธรรมกอตก็คือคุณออซี่นะครับ อันนี้คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่า เป็นคนที่ ซี พี เยอะที่สุดแล้วก็เป็นคนที่แบกกิลเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเลยครับ จะเป็นเรื่องตีบอสตีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะ อ่า อันนี้คุณเป้เนี่ยอ่าอันนี้ถ้าถ้าหมีพูดชื่อผิดขออภัยนะ แต่ว่าหมีเคยตี้กับแกบ่อยมากครับ ก็เขาเล่นเป็นอ่า engineer ที่เล่น sup เก่งมากนะ อ่าเรามาพูดถึง swordsman นะครับ ที่เป็นตัวเต็งของกิลเลยนะครับ คุณชิคาดูดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อคุณโบนนะครับถ้าหมีจำไม่ผิดตอนนี้ ซี พี แกเยอะที่สุดแล้วแหละในบรรดานักดาบนะของในกิลก็อันนี้คือตัวเต็งเลยนะครับ คุณชิคาดูนนะครับ อันนี้มาจากเรื่องไอ้นี่บอกว่ากังฟูแพนด้าบอกว่า อันนี้แฮมสติ๊กหมีพูดแล้วนะ ฝีมือพอๆกับโบตุกนะครับ ก็เป็นวิทเต็งสองคนน่ะที่เป็นตัวเต็งนะครับ อ่าต่อไปคุณไพเรตนะครับเอ๊ะใครวะ อ่าอันนี้หมีไม่รู้จักแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น ซี พี นี่คือเป็นตัวเต็งแล้วนะครับอ่าต่อไปก็เป็น rogue ชื่อเฮียชีนะครับคนนี้หมีไม่รู้จักไม่เคยคุยนะ แต่ว่า ซี พี สองล้านสามก็คือเป็นตัวเต็งนะครับอ่าต่อไปคุณอ่ามิสเตอร์พลโยนะครับ คนนี้เป็น swordsman ที่อยู่ต้นๆกับกิวมาตั้งแต่แรกครับ ก็ชื่อคุณพลนะครับ ก็เป็น swordsman ที่ฝีมือจัดจ้านก็เป็นตัวเต็งนะครับ ต่อไปก็คือเต้าตัวเล็กอันนี้เป็น engineer ที่หมีต้องบอกบอกว่า เป็นตัวที่เก่งที่สุดในกิลมาตั้งแต่แต่ไรแล้ว ตอนนี้แกก็ยังเก่งอยู่นะ เป็นอ่า engineer ที่หนึ่งเลยแหละ ชื่อเอ็มนะ ถ้าหมีพูดผิดขออภัย เป็น engineer ที่สายฆ่าฆ่าโหดมากครับฆ่ายังไงไม่รู้ติด top หนึ่งถึงห้าตลอดเนาะกะเพราตับยุงใครวะ โหยกะเพราปลาดุกนี่ก็ไม่หมีจำไม่ได้ว่ะ น่าจะตาอิดป่ะ ถ้าเกิดเป็นตาอิดอ่ะ เป็นอ่า engineer ที่เล่นสาย sup เก่งมากครับ เป็นคนที่แบกเลยแหละ เอาพูดกันตรงๆเลยเนาะ อ่า นี่ lucky bear นี่หมีขอไม่พูดเป็นตัวอะไรดีกว่า เอาเอาเรียกว่าขอเรียกตัวเองเป็นนักข่าวแล้วกันนะครับนักทำหน้าที่นักข่าวที่ดีนะครับ อ่าเต้าคาเมลนี่อ่าเป็น rogue ที่เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับของในกิลก็เป็น rogue ที่ฝีมือจัดจ้านมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เวนเขาวอแล้ว <laughs> สงสัยโทษนะครับสงสัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีขอเล่นก่อนนะ โอ้โหเขาวอกันนะกูยังพากอยู่เลยครับ โทษนะครับ เลยไม่ได้มาอธิบายเอ่อ ฝั่งที่สองเลยนะว่ากิวเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไป เล่นเป็นบทนักข่าวก่อนนะครับ นักข่าวเดี๋ยวไม่พอต้องฆ่าด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมกิวของธรรมกรได้บุกตรงกลาง ตอนนี้กำลังตีอ่าประตูอยู่นะครับผมกำลังบุกเข้าไปครับโอ้โหตอนนี้กำลังดุเดือดมากนะครับเลือดพล่านเลยนะครับแล้วตอนนี้หมีก็เข้าไปทำไมครับเนี่ยใจเย็นครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ครับตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งทางใต้เนี่ยธรรมกรตีแตกไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเข้ากลางเลยครับ ตอนนี้กำลังดันกลางเข้าไปอยู่นะครับเออแล้วหมีก็เดินเข้าไปทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าเออขอโทษทางเดวิลนะครับแต่ส่วนใหญ่ทางเดวิลเขาจะเป็นคนฝรั่งนะ ก็ถึงไม่แนะนำเออตายแล้ว แต่ว่าถึงหมีแนะนำเรื่องกิลเดวิลไปอ่ะส่วนใหญ่เขาคงไม่มาดูคลิปหมีหรอก อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะ พูดชื่อกิลยังคนยังไม่ครบเลยตะเกียเดี๋ยวจะมีตั้งหลายคนด้วยที่เป็นตัวเก่งนะครับ อุ้ยโหนี่คุณออซซี่ตัวเต็งครับ แกน่าจะพลาดเทคนิคนิดนึงอะนะ ไปครับตามเลยครับตามออซซี่ไปเลยครับโอ้โหเนี่ยแหละครับเดททอยตัวบุกเบิก เป็น S ของกิลเลยนะครับผมเป็นตัวชนตัวตีตัวทำทำทุกอย่างครับในกิล อ่าตอนนี้เรามาดูสถานการณ์นะครับ ตอนนี้เอ่อฝั่งของทางเดวิลก็โอ้โหหมีไม่ได้มองแป๊บเดียวตายเลย นักข่าวที่ดีต้องห้ามซนนะครับ แต่ว่าหมีซนตลอดครับ อ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตพากย์ต่อนะครับ ตอนนี้อ่าทางฝั่งเหนือตอนนี้ของทางธรรมก๊อตเนี่ยวิ่งไปถึงธงแล้วนะครับ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือฝั่งกลางเนี่ยเลนกลางกับเลนล่างตอนนี้กำลังตีกันอยู่นะครับกำลังนัวอยู่ ซึ่งทางเดวิลเนี่ยส่วนใหญ่ตัว ซี พี เขาเนี่ยจะประมาณล้านแปดถึงสองล้านสามนะเกือบทุกคนเลยด้วย มีจะบอกว่าค่อนข้างตึงนะ คือผู้เล่นทุกคนอ่ะตอนนี้ ซี พี ประมาณนี้หมดครับประมาณล้านแปดสองล้านสองสองล้านสามโอ้โหตอนนี้มีแหลกมากเลยแล้วคือทีนี้ ซี พี ประมาณนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ต่างกันมากมีพูดถูกมากมันจะมีคนที่ต่างเลยก็คืออ่าคุณออซซี่นะครับว่า ซี พี แกจะไปสามล้านหกโอ้โหโดนอะไรวะระเบิดทีเดียวหายครึ่งหลอดอะ บอกแล้วว่าทางเดวิลนี่ไม่กากนะหมีบอกเลย โอ้ยิงทะลุมาตายเลยอะอ่ะเนี่ยคุณเอเลเว่นเนี่ยเป็นอ่าตัวเก่งของทางเดวิลนะครับตรงนี้จะมีมีต้องขออภัยด้วยที่ว่าอ่าไปพูดชื่อในกิลไม่ทันนะครับ เมื่อกี้หมี <laughs> หมียังพากไม่เสร็จเลยกิวเอาแค่กิวตัวเองเนี่ยก็เขาก็ตีประตูบ้านกันไปแล้วอะ อ่ะต่อไปนะครับก็เราตอนนี้มาดูครับตอนนี้ทางทางข้างบนเนี่ยครับตอนนี้ทางมากอสได้ยึดธงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าทางทิศกลางกับทางใต้นะครับทางล่างนะว่าทางมากอสจะทำยังไงต่อนะครับซึ่งทางเดวิลเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่เราดัน นี่เราดันเขาไม่โอ้โหเนี่ยเดวิลเจ๋งมากนะเห็นป่ะเขาดันเราออกมาได้อะโหดมากคุณเอเลเว่นนี่โหดนะเนี่ยโดนหมีโดนทีเดียวตายเลยอะ ค่อนข้างตึงนะเพราะว่าวันนี้เอ่อถ้าหมีรู้ถ้าเกิดหมีได้ยินข่าวไม่ผิดนะเห็นมีคนน้องๆในกิวบอกอะวันนี้คนในกิวออนน้อยมากครับส่วนใหญ่เขาลางานกันเห็นป่ะอย่างเนตี้หมีหมีก็ไม่คมนะ อ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเก่าๆแหละ แต่อาจจะเป็นแบบเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ย พริกแกงตับอะไรอย่างเงี้ยนะ หมีก็ อ่า ขออนุญาตด้วยนะครับ ไม่คิดว่า ตะกี้ ตะกี้ที่หมีดูเวลามันหมีมีเวลา ห้า นาทีในการพากย์นะ แต่ปรากฏว่าไม่ทัน อ่า ตอนนี้ อ่า ทางทิศกลางกับทิศใต้ยังตีไม่แตกนะครับ ตอนนี้คือทางเดวิลค่อนข้างเก่ง เก่งมากครับ ทางเดวิลค่อนข้างแกร่งเลยนะครับ ไม่ได้แบบ โอ้โห ถือว่าแรงจัดจ้านมากครับ สองวิคือกูนอนเลยครับผม หมีบอกแล้วอันดับหนึ่งกับอันดับสองตีกันมันไม่ต่างกันมากเว้ย คือความสามารถมันไม่ต่างกัน เอ่อ กิล ซี พี อ่ะ โดยรวมของกิลทามากอนเนี่ย เก้าล้านสาม เนี่ยป่ะ ของทางเดวิลจะประมาณ แปดล้านแปด ไม่ต่างกันนะ ต่างกัน ห้าล้าน มันจะมีคนที่แบบตัวตึงจริงๆต่างเลยก็คือคุณออซซี่นะ ส่วนที่เหลือก็จะพอๆกันนะครับ ทีนี้ก็คือถ้า ซี พี ไม่ต่างกันมาก ค่าเฉลี่ยของคนไม่ต่างกันมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัดกันที่การวางแผนแล้วครับ ถูกไหมครับ ว่ากุนซือใครขงเบ้งใครซูมาอี้ใครจะเจ๋งกว่ากันนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตดูเกมก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ อ่า ทางล่างของทามากอสกำลังจะลงไปยึดธงได้แล้วนะครับ มาดูซิว่าจะยึดได้หรือเปล่านะครับ แล้วหมีก็ไม่ได้ดูตัว เออ โห เกือบตายครับ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละกูจะนอนทุกที อ่า ตอนนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาตดูเกมก่อนนะครับ โห แต่ว่าตีหมีไม่มีตัวเฮลเลยว่ะ มันก็จะ อ่า ตอนนี้ทางบนตอนนี้ตีแตกแล้วนะครับ ทางล่างตอนนี้ใกล้จะยึดธงได้แล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ ทางฝั่งเดวิลจะแก้เกมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือของหมีอ่ะ หมีโดนสั่งมาว่าให้หมีมาโดน อ่า มาอัดประตู เพราะว่าทางเดวิลเขาจะโหมเข้ามา เป็น เป็น ก็เป็นอย่างที่กุนซือในกิลว่าจริงๆนะครับ บอกแล้วกุนซือในกิลหมีเก่งครับ ก็ติดต่อได้นะครับ คุณลิกะหรือคุณมาใหม่เอาอีกแล้ว เฮ้ย แต่เอาจริงๆเขาแกเป็นคนวางแผนเก่งจริงนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปนอกจากเล่นเกมเนี่ย ถ้าไปเป็นหมอดูนะ หมีว่าแจ้งเกิดเลยว่า <laughs> ไม่ใช่ละ คนละเรื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเลวิลต้อง ตอนนี้ทาง ตอนนี้ทางเลวิลเนี่ยแตกทั้งกลางและล่างนะ ตอนนี้ทางเลวิลเลยต้องบุกกูลงมารวมตรงกลางบุกเลยนะครับ แล้วกูก็โอ้โหเปี้ยงเดียวหายเลยครับ เพิ่งเดินไปตะกี้สดๆเลยนะ เอาเป็นว่าหมีก็ทำหน้าที่ของนักข่าวนะครับ ให้ดูว่าสงคราม อ่า ของอควาริโอเนี่ย กิวอันดับหนึ่ง กิวอันดับสองตีกันเนี่ยมันโหดนะครับ มันไม่ได้แบบ อ่า มันไม่ใช่ว่ามันไม่น่าดูเหมือนเซฟหนึ่งไง เซฟสามมันก็มีตึงๆเหมือนกันเพื่อน แต่อาจจะไม่ได้ขนาดเซฟหนึ่งอะ เซฟหนึ่งเขาสู้ละต่างกันเป็นร้อยคนนะเนาะ อ่า ตอนนี้นะครับก็ธงข้างบนตอนนี้กลายเป็นธงสีขาวน่าจะยึดได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ธงกลางยังยึดไม่ได้ต้องขึ้นตอนนี้ขึ้นฟังก์ชันสีแดงอยู่นะครับ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ดูจากรูปเกมแล้วนะ โอ้โห ทางเลวิลนี่เขาแบบ ตอนนี้ทางเลวิลได้รวมคนนะครับ มาบุกตรงกลางจะถมทะลุตรงกลางมาให้ได้ แต่ก็ยังไม่ทำ ยังทำไม่สำเร็จนะครับ อ่าทางธรรมก๊อต ป้องกันยุทธศาสตร์ได้ดีกว่านะครับ อันนี้หมีก็พูดตามภาพนะครับ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้ของอ่าทางเดวิลเนี่ยเขาจะไปอุดตรงข้างล่างนะครับ กับตรงกลางนะ ตรงข้างบนตอนนี้ไม่นะครับ ตอนนี้ก็คือมาสองเลนเลยครับจำนวนคนแบบตึงๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องหาเรื่อง อุ้ยโอ้โหโดน เซตเทิลไลท์ไปเข้าไปที stun แงกเลยครับผม เดี๋ยวก่อนครับกูตายอีกแล้ว แป๊บเดียวกูตายจริงๆครับ เอาคิดว่าหมีมาภาคเอ่อเป็นคล้ายๆนักข่าวให้แล้วกันนะครับ ในสถานการณ์การตีของกิลอันดับหนึ่งกับอันดับสองของเซฟนะครับผม แล้วเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวหมีจะเดี๋ยวหมีขอไปพูด player ต่อนะ อันนี้ขอโทษทีจริงๆ ตอนแรกหมีกะห้านาทีว่าจะพูดทันแต่มันพูดไม่ทันว่ะ อ่าตอนนี้นะครับคือทางทิศล่างของเดวิลแตกละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้โดนดันเข้าไปใกล้ถึงที่แล้วนะครับ ส่วนตรงกลางตอนนี้ทางเดวิลได้ยึดธงเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าข้างบนตอนนี้เรายึดเรียบร้อยแล้ว ถ้าทงเกอร์ทางเดวิลเสียตรงกลางไปเนี่ยเดวิลจะโดนเริ่มโดนบีบแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเดวิลจะแก้เกมยังไงดีครับ จะโหมไหมหรือว่ายังไง ต้องเลือกสักทางนะครับโอ้แต่ว่าที่หมีเห็นนี่คือแบบ โอ้โห อ่าเดี๋ยวเราให้เขาตีประตูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีขอภาคอนุญาตภาคนะครับ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าทางธรรมก๊อตจะรวมตรงกลางไปตีธงแดงแล้วนะครับผม ยังไงก็สู้ตายนะครับ โอ้โห เป็นสงครามเดือดมากนะ ฆ่ากันแบบ เอ่อ เลือดสาดสหัสเลยแหละ อันนี้ตี้หมีหน้าที่คือกันประตูไม่ให้ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโหมออกมานะ หมีก็จะอยู่ตามหน้าที่หมีนะครับ ประทานโทษด้วยนะ ถ้าเกิดหมีแบบไม่ได้ไปแบบไปเป็นนักข่าวพูดได้ทุกที่ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ ไม่สามารถจริงๆ อ่า ตอนนี้ตรงกลางแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะโหมข้างในเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าทางเดวิลตอนนี้เสียตรงกลางไปเนี่ยเขาก็จะโดนบีบสามฝั่งเลยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับกิวนะครับ อ่า ตอนนี้ยึดครองจุดที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางเดวิลว่าจะแก้เกมโอ้โหแรงมากนะ น่าจะเป็นวิสาอันดับหนึ่งของเดวิลโดนทีเดียวหายครึ่งหลอดอะ ถือว่าโอ้โหอะครับเออโอ้โหเรียบร้อยครับ นักข่าวแตกครับผม ตอนนี้สถานการณ์เท่าที่หมีวิเคราะห์นะครับ ขอบอกตรงๆเลยว่าทางธรรมก๊อตค่อนข้างได้เปรียบกว่ามากนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าทางเดวิลเนี่ยจะแก้สถานการณ์อย่างนี้ยังไงนะครับ ถ้าเขาไม่สามารถดันดันคนของเขาออกมาเนี่ยยึดธงได้อีกสามจุดเนี่ยเพื่อที่จะดันพื้นที่คืนเนี่ยอันนี้ก็จบแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ธรรมก๊อตได้ยึดสามทางเรียบร้อยนะครับ ข้างบนตรงกลางแล้วก็ทางใต้นะครับ ตอนนี้ก็เลยสามารถทำให้รวมคนตรงกลางบุกเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางเดวิลจะแก้ปัญหาแก้เกมยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งกีดเอ่อสิ่งขวางกั้นหรือทางวาร์ปตอนนี้โดนทำลายหมดแล้วนะ ก็คือตอนนี้โอกาสที่ทางธรรมก๊อตจะชนะเนี่ยตอนนี้หมีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนครับ โอ้นี่โอ้โหหัวหน้าทัพคุณออซซี่มาแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคุณออซซี่จะบุกยังไงนะครับ แต่คือเดททอยกิวหมีเก่งมากครับ แต่ว่าถ้าบางคนหมีไม่ได้พูดต้องขออภัยนะ บางทีหมีไม่เห็นชื่อไงเนาะ โอ้โหโดนแป๊บเดียวเท่านั้นนะหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องบอกว่าดำต้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่ไกลก็ตายครับ ต้องบอกตรงนี้เลยว่า <laughs> ตั้งแต่วอลลีลิกมาเนี่ยเพิ่งเคยเจอโหดเนี่ย อันนี้วันแรกเลย สมกับเป็นกิวอันดับสองกับกิวเดวิลจริงๆนะครับ อันนี้ไม่แปลกใจแล้วครับ โดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูแตกเลย อย่างว่าด้วยครับวันวันนี้กิวธรรมก๊อตคนไม่ค่อยว่างสะดวกมาเล่นด้วยนะวันนี้ ถ้าเกิดอ่าเลตี้มี engineer แข็งๆสักคนหนึ่งจะสบายมากฮะอ่าตอนนี้ทางมากอตก็มีตี้ลงไปข้างล่างเริ่มเริ่มไปแงะแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกคนจะรวมออตี้กันตรงกลางนะครับ เพื่อจะดันเลนกลางเข้าไปนะครับผม ตอนนี้ทางเดวิลจะทำยังไงครับ จะแก้สถานการณ์ยังไงตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ยากนะ เพราะว่ามันโดนทำลายอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะก็ยากอยู่เรียบร้อยครับ ก็อย่างที่บอก ถ้ามันถ้าเราโดนเราโดนดันสามทางโอกาสที่เราจะชนะพลิกยากมากครับนะ ก็เป็นไปตามแผนนะครับของเอ่อคนวางหมากนะครับของกิวธรรมกรนะครับอ่าอันนี้เราจะมาดูครับก็ที่หนึ่งนะคุณออซซี่นี่แน่นอนอยู่แล้วค่าเจ็ดสิบสามอันนี้หมีโอ้โหยี่สิบหกเพิ่งค่าห้าแต่ยังบอกครับวันนี้หมีนักข่าวนะก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปวอลเท่าไหร่ส่วนใหญ่มาภาคมากกว่านะครับอ่าต่อไปคุณรอนนะครับโอ้โหอันนี้เป็นวิสาที่ ซี พี สองล้านเก้าเกือบเกือบสามล้านคนนี้หมีไม่รู้จักเหมือนกันใครนะแต่ว่ามาเข้มมากครับโอ้ต่อไปแฮมสติ๊กอันนี้ที่สามประจำครับต่อไปก็คุณซีซีคอนนะครับก็เป็นอ่าลบที่เก่งที่สุดในกิลด์แล้วนะครับก็สมควรแล้วแหละแกจะติดหนึ่งถึงห้าประจำเนี่ยแหละนะต่อไปก็ตุ๊กใบกะเพราก็คือโบตุ๊กครับก็เป็นวิสาที่อ่าฝีมือจัดจ้านอ่ะพอๆกับน้องแฮมสติ๊กนะเก่งเหมือนกันนะครับต่อไปก็เต้าตัวเล็กนี่เต้าเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่หมีบอกครับว่าเอ็มเนี่ยเป็นคนที่เล่น engineer เนี่ยโหดที่สุดในกิลด์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่มีอีกคนนึงนะชื่อโรลิอีกคนนึงก็โหดครับต่อไปก็อันนี้อย่างที่หมีเชียร์ครับชิคกาดูดเห็นไหมชิคกาดูดเป็นอ่า swordsman swordsman คือพระเอกครับเอาพูดกันตรงๆเลยเพราะมันทำให้ทุกอย่างแต่แม่งไม่สุดทางเอาเป็นว่าคุณชิคกาดูดเห็นไหมก็อย่างที่หมีบอกว่าแกเข้มครับก็เป็น swordsman ที่เก่งสุดในกิวนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดทีละคนเลยเห็นไหมเฮียชีก็ค่าได้สิบเอ็ดเมื่อกี้หมียังไม่พูดถึงใครอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหมีขอพูดให้หมดนะครับบางบางคนที่หมียังไม่ได้พากนะอันนี้คุณเป้หมีพูดแล้วนะครับคุณ บี บี เอ็น นี่หมีไม่รู้จักนะต้องขออภัยนะคนไหนไม่รู้จักขอไม่พูดนะครับคุณคาบูมอ๋อคาบูมคนนี้เขาอยู่กิวมาตั้งแต่แรกแล้วครับอันนี้อันนี้พอจำได้อยู่ นี่เรนโกคูนี่เป็นโลบที่อยู่มาตั้งแต่สมัยในกิลแรกๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ก็คนนี้ก็ใช้ได้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองดู kingdom ของศัตรูนะครับ เห็นไหมคุณเอเลเว่นโหดสุดจริงๆ อย่างที่หมีบอก <laughs> หมีโดนแต่อีกคุณเอเลเว่นฆ่าเนี่ย ต่อไปก็คุณซาบาวากินะครับ สังเกตเลยว่ายอดการคิวต่างกันมากจริงๆนะ คือ แต่อย่างที่บอกคือมันก็ตึงทั้งคู่นะ เพราะว่าคิวอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือโหดหมดนะครับ มันมันก็คือ top player อ่ะ อันดับหนึ่งอันดับสองก็เหมือนแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะกันเขาเรียกว่ามันวันแดงเดือดอะน้องๆเนาะ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าตะกี้หมียังพูดไม่จบนะ เดี๋ยวขอพูดรายละเอียดกิวที่ตีกันก่อนนะครับ แต่ตีกันเสร็จค่อยมาพูดเหรอ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะตะกี้หมีพูดถึงไหนแล้วนะครับ หมีขอพูดแต่คนที่หมีรู้จักนะ ถ้าคนที่หมีไม่รู้จักอันนี้หมีขออนุญาตไม่พูดนะครับ เพราะว่าหมีไม่ได้ขออนุญาตเขาไง เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ไม่ใช่หรอก อันนี้หมีพูดแล้วคุณเรนโกคุ อ่าใหม่ วันนี้หัวหน้ากิวไม่ว่างวอนะ เอ้ยคุณใหม่ลิกะไม่ว่างนะ แต่วันนี้ก็ยังชนะอยู่ เอ้า แล้วก็แคท อันนี้ก็อีกคนนึงนะที่เป็นเอ่อโลบอะที่หมีเห็นมาตั้งแต่แรกแล้วก็ค่อนข้างเก่งก็ลีลีเนี่ย แต่วันนี้แกไม่ว่างวอ เห็นบ้างบอกแล้วว่าวันนี้ในกิวคนไม่ว่างวอเยอะจริงๆเว้ย เท่าที่หมีเห็นนะ Engineer เนี่ยเก่งสุดอะหมีหมีให้ M นะ M อะเต้าเต้าตัวเล็กอันนี้ค่าโอ้โหติดห้าตลอด แล้วก็ลีลีนี่ก็โหดนะ แต่ว่าวอนี่แกน้องเขาไม่ว่างเนาะอ่า อันนี้ก็จบไปในส่วนของอ่า กิวธรรมกรนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้หมีพูดถึงตัวตัวเต็งอะนะ เนี่ยอย่างถ้าเกิดเออลินกะเนี่ยคุณม้าใหม่มาเนี่ยกิวจะโหดกว่านี้เยอะนะ เพราะว่าเราจะมีเดททอยอย่างคุณออสซี่เปิด แล้วก็มีเดททอยที่แบบ อย่างม้าใหม่มาเปิดอีกคนนี่โอ้โหสบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดอีกกิวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิวอ่าฝั่งตรงข้ามนะ ต้องขออภัยจริงๆที่แบบ <laughs> พอพอวอเสร็จเพิ่งมาพูดเนี่ยอย่างฮาเลยอะเอาหน้า ตอนแรกหมีกะห้านาทีมันไม่ทันจริงๆว่ะ อ่ะต่อไปนะครับเป็นกิวเดวิลนะครับ ต้องขออภัยจริงๆที่พูดช้านะครับโหตัวเต็งก็คือคุณอีเลเว่นนี่ไม่แปลกใจครับสอง สองล้านเจ็ดก็ โหดนะตะกี้หมีโดนเข้าไปทีก็ทีเดียวตายอ่ะต่อไปก็คือคุณเซเว่นคุณซาบาวากิซาบาวากินี่มีมีเห็นอยู่ที่สองแล้วต่อไปคุณเกียร์อะ เวรกรรมเขาเอาอะไรเอาลงดันคิวต่อ ก็เอาเป็นว่าก็จบนะครับสำหรับการวอลนะครับ เพราะว่าเออลงกิวอันนี้เพื่อนๆก็คงจะเคยดูแล้วนะก็หมีก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบในเอ่อคลิปการวอลอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ทูบอกได้นะครับถ้าชอบก็บอกได้นะเดี๋ยวหมีจะได้แบบ เอ่อมาทำต่อได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบมากๆก็เดี๋ยวทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ถ้ามีวอลเดี๋ยวหมีก็จะอัดมาวอลให้เพื่อนๆดูประจำนะครับ แล้วก็เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็น่าจะจบคลิปอยู่แค่นี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์มาติดตามผลงาน Ni no Kuni หมีตลอดนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามผลงานหมีตลอดไปนะ คืออย่างที่บอก Ni no Kuni หมีก็เล่นไปเรื่อยๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้ลงทุนเติมตังอะไรมากมายแล้วนะ เพราะว่าเออเกมมันไม่จัดการเรื่องโปรจริงจังอ่ะหมีบอกจริงๆถ้าเขาจัดการโปรจริงจังเนี่ยเดี๋ยวหมีจัดให้เลยแป๊บเดียวเลย ซี พี สามล้านอ่ะหมีอัดให้แป๊บเดียวเลย แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเราจะลงเงินไปทำไมหมีพูดถูกไหม เหมือนแบบ คืออยากให้บริษัทเข้าใจจริงๆว่ามันมีคนที่รักเกมนี้อ่ะอ่ะเพื่อนๆอ่ะบริษัทหรือเพื่อนๆลองดูเห็นไหมดูกิวหมีเล่นเห็นไหมคนเนี้ยเนี่ยคนจริงๆเล่นนะเว้ยคือคือคนพวกนี้คือคัดมาแล้วคือเขาเป็นคนที่แบบรักใน Ni no Kuni มากเล่นมาตั้งแต่เซฟเปิดกันวันนี้ถ้าจัดการโปรจริงจังเชื่อหมีเถอะเขาเติมกันเยอะกว่านี้นะอันนี้หมีพูดจริงๆบางคนเขาก็แบบเอ้ยกลัวว่ะให้ฉันจะเติมดี <laughs> พอไม่ไม่จัดการนาทีอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Ni no Kuni ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้นะครับหมีดีจะทำให้ได้นะครับก็ ถ้าเกิดหมีมีพูดพลาดอะไรติชมอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้ครับบางบางทีก็ ต้องขอโทษในช่วงแรกนะที่หมีไม่สามารถไปรีวิวเรื่องจำนวนคนให้ครบก่อนจะเริ่ม war ได้นะตอนแรกหมีกะห้านาทีไงคือวันนี้ไม่ใช่เราหมีมาสายด้วยพอดีหมีไปวอลมูนไลท์เบสมาวอลจบนี่คือรีบมาเลยนะ แล้วก็พอมาเสร็จอย่างที่บอกครับมันเหลือห้านาทีก็เลยพูดเรื่องคนไม่ทันจริงๆแต่ว่าอันนี้ก็ขออนุญาตพูดหลังคลิปไปแล้วนะครับเรื่อง ตัวเก่งของแต่ละกิลด์นะครับผม อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับมาแล้วเจอกันนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาแบบในสงครามดันเอ้ยใน <laughs> ในดันกิลไปเลยแล้วกันนะครับ ครับแล้วเจอกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับอันนี้แหละเดี๋ยวกูจะได้ลาแล้วอ่าเนี่ยครับ พอดีพอดีเลยครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับทุกท่าน